สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาทำหมกปลาดุกนะคะ พอดีได้ปลาดุกมาค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ อาจจะเนี่ยค่ะ หอมแดง ตะไคร้ พริกขี้หนูค่ะ เราปั่นรวมกันนะคะ อันนี้คือปั่นไว้แล้วนะคะ คือเรา ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเรามาคน ใส่กับปลาดุกปั่นพร้อมกับเครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่เราปรุงตามใจชอบนะคะ คือใส่รสดีน้ำปลาผงชูรสธรรมดานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใส่แต่ปลาดุกนะคะ มันก็เหมือนกับ มันจะ ไม่ได้รสชาติค่ะ เราคือ ใส่ ใบแมงลักต้นหอมแล้วก็กระหล่ำปลีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ มองเห็นไหมคะเนี่ยอันมันนี่แดดส่องมากเลยค่ะ เพราะว่าสายนะคะ เดี๋ยวนะคะ ถุงมือก็หมดค่ะ ขอใช้อันนี้แล้วกันค่ะ มันจะได้เข้ากันง่าย ๆนะคะ ถ้าใส่ เอาทัพพีคนนะคะ มันจะ ไม่ค่อยเข้ากัน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตใช้ มือคลุกเคล้าเลยนะคะ อันนี้ปลาดุกค่ะ ไม่น่าจะใช่ปลาดุกนานะคะ อันนี้คือเราซื้อมาจากตลาด น่าจะเป็นปลาดุกอุยเหรอคะ ปลาดุกเลี้ยงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบเมนูปลานะคะ ขอแนะนำนะคะ หมกปลาดุกค่ะ อันนี้คือใบแมงลักที่เก็บจากสวนวันนั้นนะคะ ที่เก็บจากสวนน้อยของเราวันนั้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้ พอเข้ากันนี้แล้ว อัน คนให้เข้ากันนะคะ อ่ะ พอเข้ากันเรียบร้อย เราก็จะทำการหมกนะคะ อัน ขออนุญาตด้วยค่ะ ขอว่าวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เขาเห็นบ่ค่ะนี่มันบ่ค่อยชัดไหมค่ะเพราะ ไฟมันส่องค่ะ หมกได้ค่ะหมกก็ได้ค่ะ บ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ เดี๋ยวนะคะ หมกใหญ่บ่ได้ค่ะ เพราะว่าใบตองมันน้อย โอ้ยลืมอันนั้นเด้อค่ะต้องมีใบบักกูดน้ำเด้อค่ะพอดีลืม ใบบักกูดลืมใส่กับว่าเป็นหยังหรอกค่ะเขาใส่ใบแมงลักกับต้นหอมพวกเครื่องอันนี้มันหลายอยู่มันกับบ่ข้าวเพราะมันดับข้าวกันได้ค่ะตะไคร้เขาก็ใส่หลายค่ะ ตะไคร้นี่สำคัญเลยค่ะเวลาหมกนี่ต้อง เต็มต้องถึงค่ะ อันนี้สิหมกอันอหย่างละนี่เอาขอซื้อหาอันนี้พอเนาะวันนี้ขอเอาไว้ใส่โอ้ยพี่อยู่พี่ ขออนุญาตเจ้าค่ะ เอาค่ะ อาจสิบ่สวยงามเด้อค่ะเด้อ สิบ่สวยงามเนาะ หมกใหญ่แท้ เสียนนิดนึงเนาะ เสียนใบตองนิดนึงใบตองนี่มันสั่นโพดค่ะ จริงๆหมกปลาดุกนี่ต้องใบตอง ยาวๆจักหน่อยอะค่ะ แต่นี่ก็บ่เป็นหยัง พอได้ค่ะ ใส่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขา ใส่หนึ่งเด้อค่ะบ่ได้ใส่บ่เฮาบ่ได้ใส่ไอ้ บ่ได้หมกไฟไหมค่ะคือแบบใส่หนึ่งในซึ่งเอาไหมค่ะ เขาบ่ได้ย่างไฟค่ะ ก็สิบ่ได้เปิดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้พี่น้อง หมกแล้วก็ เอาใส่นี่คัดจักหน่อยค่ะ ไม่ตองมันสั่นโพดแม่นี่ เห็นบ่ค่ะ บ่ค่อยเห็นเนาะ ตัดจักหน่อยค่ะ ผู้ใดมักเมนูปลาเด้อค่ะเด้อเมนูปลาดุก หมกปลาดุกค่ะ เห็นว่า ต้องใส่ไอ้ตะไคร้ได้หลาย ใส่กะหล่ำปลีแล้วค่ะกะหล่ำปลีนี่สิให้รสชาติเพิ่มความหวานนะคะ แบบว่าเฮาก็กินผักน้ำเนาะค่ะเนาะถ้าผักสุกนี่กินได้อยู่ค่ะแต่ว่า เท่าใดเท่ากันเนาะค่ะเนาะผักสุกเนาะค่ะเนาะ ใบตองกระแตกค่ะ <laughs> ทั้งสั่นทั้งแตกอ่ะ ของบ้านเฮาเฮ็ดจังไดก็แซ่บพี่น้อง เมนูหมกปลา หมกปลาดุกหมกปลาคอเนาะค่ะเนาะ แดดส่องตาค่ะพี่น้อง สวยแล้วค่ะ มันกะสิ หอนๆจักหน่อยนะเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ มาดูกับตอนใหญ่ใหญ่ เอาสามตอนมกละสามตอนกับพ่อเนาะ นะต้องเฮ็ดมกใหญ่หลายไปตองมันอันนี้ เอาสิไปหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวนะ โอ้ยหน่อยโพด ถ้าปลาดุกบ้านเฮาแห้งสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ อันนี้อันเป็นปลาดุกเลี้ยงแต่ว่าเฮาก็จำเป็นต้องกินเนาะค่ะ ถ้าเฮาอยากกินถ้าว่ามันบ่มีปลาดุกเลี้ยงคือบ้านเฮามันบ่มีปลาดุกนาคือบ้านเฮาอยู่แล้ว เฮาก็ กินอันที่มันมีนั่นแหละค่ะ มันเลือกว่าได้ล่ะค่ะปลาดุกหยังก็ต้องกินนะคะ หอมพี่น้อง หอมมัน ผักอีตูกับเครื่องแกงมันนี่ไหมค่ะ ค่ะ หมกบ่งามเด้อค่ะเด้อหมกบ่งามแต่กะ แซ่บค่ะ ฟ้าวค่ะฟ้าวค่ะแดดซองแห้งค่ะ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง เมื่อวานนี้งานยุ่งค่ะเมื่อวานนี้ บ่ค่อยว่างเลย คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ จักหมกเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ้านเฮาบางคนเพิ่นก็บ่หมกค่ะ เพิ่นก็เอา เพิ่นบ่หมกใบตองไหมค่ะ เพิ่นเอาไปหมกหม้อค่ะ หมกหม้อก็แซ่บคือกันล่ะ บ้านเฮาก็บ่ยุ่งยากต้องมาหมก แต่ว่าถ้าเฮาหมกใบตองมันก็สิหอมเนาะค่ะเนาะ ก็สิว่า เอ้า มื้อนี้คือเว้าส่งฟ้าวส่งฟั่งแท้ ฟ้าวอีหลีค่ะ มื้อนี้ แดดมันไล่แหมค่ะ แว่นตากะหลุด <laughs> แว่นตากะสิหักล่ะค่ะ ขามันบ่ดี เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เนี่ย เราก็จะได้หมกเนาะค่ะเนาะ บ่งามหรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งเด้อค่ะ บัดนี้เด้อ นี่ค่ะ หมกปลาดุกค่ะ เดี๋ยวต้องไปนึ่ง เริ่มหาซึ่งไว้ ใส่ซึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปนึ่ง อันนี้ใส่น้ำเลยนะคะ เห็นบ่คะ ไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ